อืม พามาชม ผลงาน ซี วาย ศูนย์เก้าหก พันธุกรรมนี่โดดเด่น กว่าสายพันธุ์อื่นก็สิคือเป็นเนื้อหนัง ครับ หนังหนา อ่า เนื้อเนื้อหลายครับอืมย่น นี่หูหนา พันธุกรรมนี่คือ ซี วาย ศูนย์เก้าหก สีก็แดงใช้ได้ที่โดดเด่นก็สายพันธุ์อื่นก็สิเป็นเนื้อหนังครับ หนังหนาเนื้อหลายดี ท้าย ก็โดดเด่น ถ้าตกลูกออกมากะอืมราคาดีครับอืม ราคาดี ตัวนี้หกเดือนพี่น้องหกเดือนเอง อืม ถ้าให้ชม หนูมีค่าตัวแล้วนะคะ <laughs> มีค่าตัวเลยนะพี่น้องนี่หกเดือนนี่ หกเดือนก็แยกได้แล้วพี่น้อง หกเดือนก็แยกได้ละ ค่าตัวนี่เลข หาหลักแน่นอนครับ อืม ห้าหลัก เบิ่งถ่ายเบิ่งให้เบิ่งถ่ายเนี่ย โอ้ยอาญะเนาะ อืมถ่าย ถ่ายไงครับ พันธุกรรมโดดเด่นแห้ง
มันบ่กินนั่นดิ ในเข่งนี่อยู่มันยังบ่กิน
งามดีไทยพี่น้องชมครับ อืม ถ้าอยากได้หนาๆย่นๆซีไว้เด้อแนะนำ อายุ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 คุ้นคุ้นเนี่ยนี่ <laughs> อ่าถ้าให้ชมเลยครับซีไว้